เฮ้ย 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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จูกอด Official วันนี้คุณอยู่กับ จูกอด ไอ ดี รองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดสกอร์ส้ม โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดสกอร์กันนะครับ มีอยู่นิดหน่อย มีสกอร์ส้ม สามร้อยสอง ใบนะครับ สกอร์แสงมืดสอง แล้วก็ Legend สี่นะครับ ก็หวัง collab ห้าดาวสักหนึ่งตัวนะครับ ที่อยากได้มากๆเลยก็มี โกโจธาตุลมนะครับ เอฟเฟกต์ skill สามสวยมาก อยากได้ เมงูมิครับ เมงูมิก็อยากได้ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟก็ก็พอดูดีอยู่ แล้วก็ ยูจิ ยูจินี่อยากได้ธาตุไฟมากๆ มีคนบอกว่าไฟเก่ง แล้วก็เป็น แล้วก็เป็นสีตรงตามต้นฉบับด้วยอยากได้นะครับ เออ โนบาระ โนบาระอยากได้ธาตุลม ธาตุลมเก่ง ธาตุน้ำเก่ง เอาเป็นว่าตัวอะไรก็ได้ขอแค่ให้ห้าดาวออกมาวันนี้นะครับ collab เอ่อ Summoner War สามร้อยสองใบ ถามว่าหวังได้ไหมก็อาจจะได้นะ เอาจริงๆ ถ้ามันจะไม่ออกก็ไม่แปลกนะครับสำหรับ Summoner จริงๆหนึ่งใบออกก็มีนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกันเลย สามร้อยสองใบนะครับ ถ้าออกห้าดาว collab เดี๋ยวผมจะเล่น ไอ ดี เด็กนี้ต่อนะครับ เอาไว้ทำคลิปพื้นฐานมือใหม่ได้ด้วย แต่ถ้าไม่ออกก็ตามนั้นแหละครับ โอเค เราเปิดเศษสองใบก่อน อุ้ย ใบแรก ยังไงซิ โอเค แวมลม เชี่ยใบแรกก็ออกเลยอะเอาใหม่ ถือว่าเปิดมาดีครับ โอเค มา วันนี้ดาวห้าดาวต่ำๆ สี่สิบตัว อุ้ย ดูส้วมไฟ เฮ้ย ผ่ารัวอ๋อโจรสลัดธาตุไฟ ว้าว อ่า สิบโลแรก สวยนะ ถือว่าสวย เปิดมาสวย โอเค สิบใบขอผ่าสักครั้งหนึ่ง ไป แต่ตอนนี้สี่ดาว แม้สี่ดาวคอลแลบก็ยังไม่ออกมานะครับ ตอนนี้ ยังไงซิ ไป ปลั๊กไฟ เฮ้ย ต่อต่อ อ๋อ อยากลม ผ่านมา ยี่สิบสอง ใบ มีผ่ามาห้าครั้งเยอะมากนะ เยอะมาก แต่ว่ายังไม่ได้ห้าดาวนะครับ เป้าหมายของเราคือห้าดาว และเป็นห้าดาวคอลแลบด้วย ไป อีกสองร้อยแปดสิบ ขอร้องละ ปึ้ง ปึ้ง อ่า โอเค เกลือนะฮะโลนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปอยู่ในหนึ่งศูนย์ เผื่อได้ เอาหนึ่งสองดีกว่า แนวโอบิท ไป ขอสักหนึ่งตัว หนึ่งตัว คอลแลบ หนึ่งตัว หนึ่งตัว ไป ขอแค่ผ่าเป็นคอลแลบ ผ่านะครับ ยังไม่มา เป็นสไนน้ำนะครับ ขอแค่ผ่า ผ่าหน่อยคอลแลบ ผ่า เฮ้ย อ๋อ ไปต่อฮะ ผ่าแรก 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 ผ่าที่สอง ยังไง โอ้ย ผ่าดีนะ คุณผู้ชมผ่าดีมาก แต่ห้าดาวไม่มาเลย ไป ผ่าหน่อย ผ่าหน่อย อ้าย ถือว่าเกลือครับ เกลืออยู่นะ มันผ่านเยอะนะเว้ย แต่ว่าแม่งห้าดาวไม่ออกเลย แม้แต่ห้าดาวแบบว่า เอ้ย แม้แต่แบบ สี่ดาวที่แบบ สี่ดาวแบบ สี่ดาวคอลแลบอะ ก็ยังไม่มาให้เห็นเลย สองร้อยยี่สิบใบครับ ไปกันต่อ เฮ้ย เฮ้ย สามร้อยใบ ออกให้หน่อย ดูดซ่วมน้ำฮะ อ้า ผ่านไปแล้วร้อยใบคุณผู้ชม โอเค อีกร้อยใบ ไป มาหน่อย คอลแลบ คอลแลบ อ๋อ คอลแลบไม่มาเลยนะฮะ เปลี่ยนแนวดีกว่า แนวนี้อาถรรพ์ ไป ไป ตอนนี้คอลแลบยังไม่ผ่านเลยนะ ผ่านไปร้อยกว่าใบนะครับ โจรสลัดน้ำนะครับ มาถึงครึ่งทางได้ละ สักหน่อยไหม ห้าดาว เออ เอ้ย อ่า จำทักเหล็กไหลไฟนะครับตัวนี้ ทำอะไรได้วะ อ่า ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นตัว collab ปะ อันนี้เป็นร่าง original โอเค แต่ต้องการ collab ไง ไปอีกร้อยหกสิบใบ อีกร้อยหกสิบใบ ไป พาผ้าเป็นโลโบไปก่อน ครึ่งทางละ โอ้โห ไอ้เหี้ย แค่สี่ดาวอ่ะ เกม ขอหน่อย พาหน่อย เออ เออห้าดาวไหมห้าเดี๋ยว โนบาระไฟนะครับ เป็นสี่ดาวนะ เฮ้ย โอ้ยตกใจ คิดว่าธาตุไฟ เฮ้ย คุณพี่ นี่กูกด rate up จริงปะเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเกรดนะครับ เป็นตัวเพิ่มเกรดที่แปลกๆนิดนึง ผมเห็นมีคนใช้ใน อาร์ ที เอ อยู่นะ ตัวนี้ก็น่าจะเก่งอยู่นะครับ จอมทัพเหล็กไหล ผมจำไม่ได้ว่าร่าง อ่า ไอตัว collab ของมันอะคือตัวอะไร ผมจำไม่ได้ นะครับ แล้วเราก็ได้โนบาระไฟมานะ เออ อ่าน skill นิดนึง ตีสองครั้งตาม เอช พี สูงสุดของตนนะครับ เพิ่มฉลับ ครั้งที่สอง reset เกจ โอ้ โจมตีสามตัวแบบสุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยั่วยุนะครับ ก็พอดูดีนะ โอเค ไปกันต่อ โอเค โอเค ส่งมาดีแล้ว ส่งมาดีแล้วคุณผู้ชม อีกนิดนึง ขอ collab ไทยเยอะ เฮ้ย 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 ไอ้ อ้ายสี่ดาว โอ้ยเป็นเป็นไฟมา เนี่ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ต่อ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  เออ เฮ้ย ผ่าดีมาก แล้วก็สี่ดาว ตอนนี้สี่ดาวครบแล้วป่ะ เออ ครบแล้ว นะครับ ยูจิธาตุลม ตัวนี้ก็เก่งนะ โจมตีบทเอฟเฟกต์เสริมพลังทุกอันนะครับ ย้ำว่าทุกอัน แต่ว่าเป็นเป้าเดี่ยว ดูดซับเกตห้าสิบ แล้วก็ติดขีเสมอนะครับ ถ้าสาม ถ้าสองก็โจมตีสองครั้ง ลดป้องสอง turn นะครับ ทำลายให้พีสูงสุด ก็คือเดททอยเลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายทำได้นะ เออ แล้วก็เมงูมิน้ำ ตัวนี้ผมอยากจะบอกว่าเป็นตัวที่เอามากัน อ่า เจ้าผู้กันน้ำได้ดีมากนะครับ เพราะว่า skill สั่งของมันอะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง แล้วก็ลดเกรดลง ห้าสิบ เออตัวนี้แม่งเก่งเมงูมินะครับเป็นสี่ดาวที่เก่งนะครับโอเคแต่ต้องการห้าดาวอาจารย์โกโจต้องมาละเพราะว่าลูกศิษย์มาครบละ เดี๋ยวจะบอกว่า โชคดีไหมก็โชคดีนะเพราะได้สี่ดาวแบบไม่ซ้ำมาครบทุกตัวแหละแต่ก็หลังจากนี้ก็อย่าซ้ำ ร้อยยี่สิบใบ เดี๋ยวไป เฮ้ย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  ไอ้ ยูจี ได้มึงมาเอง อืม มาทั้งบูมทั้งจักรครบแล้ว สิบใบ ไป เปิ้ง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  ยังไงสิ โอเค ผ่านไปแล้วสองร้อยใบนะจ๊ะ ก็ เกลือ นะฮะ โอเคเราเก็บก่อนนะจ๊ะ ได้ห้าดาวมาสองตัวซึ่งเป็นตัวที่ไม่ได้อยากได้เลยอะ มา อีกร้อยใบสุดท้ายคุณผู้ชม อาจารย์โกโจ ขอร้องละขอร้องท่าไหนก็ได้ท่าไหนก็ได้ตอนเนี้ย ห้าดาวตัวไหนก็ได้มา มา ร้อยใบ อ่า โอ้ผัวน้ำผู้เล่นใหม่ดีนะตัวนี้ เฮ้ย อ๋อครับลงผัวน้ำตัวนี้ดีนะครับถ้าผู้เล่นใหม่ถ้าได้มาปั้นได้เลย ตัวต่อไปเอ๊บ เก้าสิบนึก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เชี่ย ตัวนี้อยากได้ ต่อติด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 ลิดไฟ เฮ้ย เมงูมิลมว่ะ มาแล้ว บาบาลิกไฟนะครับ เฮ้ย เมงูมิลมว่ะแล้วตัวนี้เก่งด้วยนะผมว่า มอบเอฟเฟกต์อมตะหนึ่ง turn เพิ่มเกจ เอ่อเพิ่มพลังโจมตีสอง turn แล้วก็เพิ่มเกจยี่สิบให้เพื่อนทุกตัวนะครับ ก็คือเป็น เป็นเหมือนหอมไฟเวอร์ชันอัปเกรดนะฮะ แบบว่า ดีนะ skill ดูใช้ง่ายดีนะครับเป็น buff ที่ เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเกจอมตะถือว่าครบนะครับถ้าสองก็โจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปลดเอฟเฟกต์หนึ่งอันแล้วก็ดูดซับเกจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เฮ้ย อาจารย์โกโจแปดสิบใบ ไป ขอหน่อยอาจารย์โกโจหน่อย อาจารย์โกโจหน่อย โอเคสามสิบดาว ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไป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 ปึ้งปึ้งปึ้ง เอ้ย ยังก่อน เมียเมียนะเมียนะตัวนี้ ไป เฮิร์ตเฮิร์ตเฮิร์ต ห้าสิบใบสุดท้าย ห้าสิบใบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน ไอ ดี ไปเป็นอ่า แนวไหนดีแนวในตำนานละกันเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับ กดหมดอะมีอะไรกดหมดอะตอนเนี้ย โอ้ยอะไรอะไรเนี่ยไปเข้าครั้งไปก่อน เอายูจิเอ้ยเอา เมงมีออกมามาเรียกเพื่อนนะฮะมายืนใกล้ๆนี่มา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  เดี๋ยวเอาอันนี้เข้าคลังไปก่อน แวมไปไกลๆไป มึงด้วย ไป ไป มาหน่อยเมงูมิเรียกอาจารย์มา เรียกเพื่อนๆมาฮะ ห้าสิบใบสุดท้าย ไป โอ้ อืม ขออนุญาตเปลี่ยนแนวดีกว่ากลับแนวเดิมดีกว่า รู้สึกเกลือๆยังไงไม่รู้ มา อาจารย์โกโจขอจากธาตุเถอะ อะไรก็ได้ธาตุไหนก็ได้มาหน่อย เอ้ยเอ้ยโอ้ย อึ๊บอึ๊บ สามสิบจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ห้าดาว แคนนอนเกิร์ล อ๋อยี่สิบบาทสุดท้ายอาจารย์โกโจมาหน่อยไปกูจะบ้า โกโจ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  มาเออไม่ใช่ เบดแดนลมนะครับสิบใบสุดท้าย ยังไง ยังไงยังไง โอ้โห แต่ว่า โอเค เดี๋ยวเราไปรับ มันมีกิจกรรมโบนัสคัมภีร์อยู่นะคุณผู้ชมเออเปิดสิบม้วนได้หนึ่งม้วนนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อนะจ๊ะ มา อีก อีกสี่สิบห้าใบนะครับ ก่อนอื่นก็เก็บมอนก่อน อีกสี่สิบห้าใบอาจารย์โกโจ เปิดห้าใบไปก่อนหนึ่ง สอง สามสาม สี่เฮ้ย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  ยังไงคีตา ไปก่อน โอเคสี่สิบใบ ยูจิไฟจานโกโจอะไรก็ได้มาโนบาระเมงูมิมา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 ไหมมาไหมมาไหมมา โอ้ my god นี่คัมภีร์รวมธาตุธาตุไฟปะเนี่ย ธาตุไฟเยอะเหลือเกินอีกสองตัวให้เป็นไฟไปเลยสิ ไป ปึ้งปึ้งปึ้ง มาไหม เราต้องเปิดแบบไม่หวังเผื่อจะได้ เฮ้ย ตัวที่เกลียดที่สุดในเกม โคตรเกลียดเลยตัวนี้ ไปสิบใบสุดท้าย ไม่หวังไม่หวัง ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ นะครับ เออ โอเค เออ ก็ไม่ได้เลยนะฮะ เสร็จสับนะครับ ประมาณสามร้อยเกือบห้าสิบใบได้ปะเออ ไม่มีเศษอีกนิดนึง เปิดให้หมด สี่ใบ ถ้ามันจะมา สี่ใบมันก็มา เก็บก่อน อันนี้เก็บก่อน ถ้ามันจะมา สี่ใบมันก็มา สี่ใบมันก็มา ยังไงสิ สามใบมันก็มา สามใบมันก็มา ยัง ยังต่อ สองใบ สองใบ สองใบยังไม่มา ใบสุดท้ายมา มาไหม มา จบ โอเคเลิกเปิด ต่อไปฮะ แสงมืดสองใบ เอาจริงๆผมเคยเปิดแสงมืดใบเดียวผ่าก็มีนะ เออ สองใบก็พอมีลุ้นนิดนึงครับ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ โอเค นะครับ แม่มดกับ แต่เป็นสองตัวที่ เป็นสองตัวที่ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะ แสงมืด บ้านเด็กคือใช้ได้เลยนะครับ ทั้งคู่ปั้นได้เลย โอเค ต่อไป รวมธาตุ เอ้ย ไม่ใช่รวมธาตุ เลเจนด์ สี่ใบนะครับ โกโจ ขอร้องแหละ มาหน่อย ไป ยังก็ เปิ้งสนาย นี่เลยอัพจริงปะเนี่ย สามยังก็สี่ใบ เออ สองยังก็ ยังอยู่นั่น ไปตัวสุดท้ายอะไร โอเค โอเคเลย เอาล่ะครับ เป็นไงกันบ้างกับการเปิดสกอร์สามร้อย ห้าสิบกว่าใบเนาะ เออ ก็ได้เมงูมิลงมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นห้าดาวแท้นะครับ แล้วก็ สี่ดาวมาครบนะครับ สามตัว โนบาระ เมงูมิ แล้วก็ยูจินะครับ เออ ก็สำหรับผมนะ เกลือ สำหรับผมนะ ผมว่าผม เกลือ เกลือ collab อะ เออ แต่ว่าถ้าเอา เอาจริงๆผมว่าได้สามตัวจากสามร้อยใบคือเยอะมากๆ เพราะผมได้จอมทัพเหล็กไหลอีก อีกสองตัวนะครับ เป็นธาตุไฟกับน้ำปะ เออ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นเจ้าตัว ตัว ตัว ตัวไหนวะ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เออ collab Assassin's Creed นะครับ มันคือตัว เอ ซี โอ เออ นะครับ มีตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ที่ได้มาสองตัว เออ ก็ ถ้าเอาตามจริงมันไม่เกลือหรอกเพราะว่า rate อะ scroll ส้มร้อยใบมันก็อยู่ที่หนึ่งตัวนี้แหละเออมันสามร้อยใบมันได้มาสามตัวพอดีนะครับ ก็ตาม rate ตาม rate ก็ถ้าสนุกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหนื่อยมากเอาดีปกติแอบเปิดไม่ค่อยได้รุ้นขนาดนี้นะครับเวลามาอัดคลิปมันต้องลุ้นนิดนึง อยากให้แบบว่ามันออกตัวดีๆจะได้มาอวดคนดูไงเออเอาล่ะ ก็บ๊ายบายวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำไกด์ผู้เล่นใหม่ด้วยนะฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย